ฝากสวัสดีผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Noth Gamer คนเดิม วันนี้ผมจะมาทำอะไร ผมมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด นี่ผมจะมาต่อเติมบ้านกันนะครับผม บ้านผมมันไม่ค่อยสวย มันก็สวยแหละแต่มันเล็กเกินไป มันจะทำกระจก กดไปครับผม กดไปเรื่อยๆ ซ้ายครับผม เดี๋ยวเราทำเป็นกระจกกัน เอาหนึ่งชุดผมก็พอแล้ว นี่เท่าไหร่แล้ว 56 59 62 65 64 ปุ๊บ 64 โอเค แค่นี้พอ ไม้ผมจะพอหรือเปล่าเนี่ย นี่นะครับ ผมว่าผมต้องอัพเตาเผา อ้าว ผิดอัน Oh my god, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. ใส่ไป ตึ้ง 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 โอ้โห ได้เหล็กมา วันนี้พอ เดี๋ยวมาทำชั้นสองกันนะฮะ ขวานแป๊บหนึ่ง ขวานจะผิดอยู่ในนี้นะ แต่ขวานอยู่ไหน ขวานอยู่นี่เอง จะพังแล้วด้วย ขวาน ขวาน โอเค นะครับ อุปกรณ์ นี่ผมจะทำหน้าต่างตรงนี้ ตรงนี้ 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 ดีกว่า ตรงนั้นแหละดีละ ตึ๊บ ตึ๊บ เยี่ยม ผมจะทำชั้นสองไป ขึ้นทางนี้ ยังไงดี ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ต้องนะ เดี๋ยวครับ อันนี้มาก่อนนะ มาเข้าสลับดิ ลองสลับก่อนกัน อันนี้คือลองนะครับผม ผิดอะไรก็อย่ามาว่าผมก็แล้วกัน มันเป็นผมครับผมเป็น ผมจะทำอะไรก็ได้ ปึ๊บ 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 นี่ นี่ตรงนี้ได้ ต้องขุด จึ๊บ จึ๊บ แล้วก็ใส่ไป ใส่อีก เอาทอดออก นี่ เราไม่ต้องทำเป็นบล็อก นี่ ปุ๊บ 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 โอเคนะ เสร็จแล้ว เอ้า เข้าอะไร ให้แสงเข้าหน่อยนึง บล็อกไม่พอ บ้านไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร บล็อก จริงดิ อ๋อพอ เรียบร้อยอีกชั้นหนึ่ง ผมทำ3ชั้นดีกว่า ทำไปต่อไป จะพอไหมเนี่ย เกือบไม่พอ ต้องเอาสแลบมา <coughs> สแลบมาอันนี้ วางแบบนี้ ทำไงดี วางอะไรไม่ได้ ต่อไปต่อไป8 นาทีแล้ว ไม่ทำนี่เนี่ยทำนี่เนี่ย ไม่พอจริงแหละ ไม่วาง วางก่อน นะครับ แป๊บหนึ่ง กระจกตรงนี้ ตรงนี้มันไม่สวย หาบล็อก ลองดู ได้ไหม มีแผนแล้ว นี่ไม่เห็นยากเลย นี่ไง ทำไมวางตรงนี้ไม่ได้ นี่ เจ๋งปะล่ะ เจ๋งปะล่ะ อยาก ไม่อยาก วางก่อนดีกว่าตอนนี้ 11 นาทีแล้ว เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จกันเลย เสร็จกันเลยก็แล้วกันครับผม นี่ก็ <coughs> นี่แหละครับผม บ้านใหม่ของผม มีชั้น 2 ด้วย เดี๋ยวพาไปดูข้างใน ทางขึ้นครับผม ขึ้นไป ขึ้นไป นี่ ห้องธรรมดา มีให้ดู สวยงาม มี นี่หลังคามีกระจกด้วย นี่หลังคากระจก มีประตูต่อไป ไปจ่อมปลาก็ได้ นี่ โอ้ ชิวๆ เดี๋ยวบ้านหลังนี้ผมจะขุดทิ้ง มีแล้วมากครับผมยังไม่ได้ตกแต่งนะ โอเค ดูฟาร์มของเราดีกว่า อ้าวฟาร์มของเราโตเยอะเลย จุ๊บ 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 นี่ก็เป็นหัวมัน ปลูกไปปลูกไป ปลูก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 นะครับ ไม่รู้จะพอหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าพอ แต่ก็น่าจะได้เยอะกว่าเดิมนะ 1 3 2 1 1 เกือบเต็มครับผม ไปขุดอันนู้นก่อน ว้าว เป็นมัน หนึ่ง สอง สอง โอเคครับผมฟาร์มผมก็ได้โอเค เติบโตได้ดี โอเคครับผมก็ไปดูข้างบนรอบ นี่ครับผม สวยงาม ปุ๊บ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  นี่เป็นกระจก แต่ทาง ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับผม นี่ครับผมสำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรแล้ว ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ